ขณะที่ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะในการไปมอบนโยบายเกี่ยวกับการจัดการน้ำและก็การเร่งก่อสร้างผนังกั้นน้ำจุดเสี่ยงอุทกภัยพร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะค่ะลงพื้นที่ไปติดตามนะคะและก็ประเมินผลมาตรการรับมือฤดูฝนในปี 2565 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณศาลากลางจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบนโยบายภายหลังการหารือค่ะว่ามอบหมายทุกหน่วยงานเร่งประสานงานและบูรณาการการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งให้เป็นไปตามแผนแม่บทโดยเฉพาะโครงการสำคัญที่จะต้องจำเป็นเร่งรัดการทำงานให้แล้วเสร็จโดยเร็วทั้งในพื้นที่นราธิวาสปัตตานีและยะลาโดยให้สบท.ร่วมกับสนทช.นะคะวิเคราะห์แผนงานโครงการเพื่อนำเสนอคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ความเห็นชอบและเสนอคณะกรรมการน้ำแห่งชาติพิจารณาต่อไปทั้งนี้นะคะเพื่อไม่ให้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งกระทบต่อชีวิตและการทำมาหาเลี้ยงชีพของประชาชน นอกจากนี้นะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะคะได้กล่าวต่อค่ะว่าได้มีการมอบกรมชลประทานกรมโยธาธิการและผังเมืองเร่งรัดวางแผนการก่อสร้างผนังกั้นน้ำในจุดเสี่ยงอุทกภัยทั้ง3จังหวัดให้สามารถป้องกันอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพหากติดปัญหาประการใดขอให้แจ้งกับสบต.และสนทช.เพื่อพิจารณากำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาพร้อมมอบจังหวัดนราธิวาสยะลาและปัตตานีไปสร้างการรับรู้และก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการต่างๆในพื้นที่ให้ประชาชนมีความไว้วางใจการทำงานของรัฐบาล ขณะที่ทางด้านเลขาธิการสบต.นะคะระบุค่ะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้นะคะมีเหตุน้ำท่วมในพื้นที่ 28 อำเภอจาก 33 อำเภอมีประชาชนเดือดร้อนนะคะเกือบ 200,000 คนเสียชีวิต 8 คนโดยเป็นประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลา 1 คนนราธิวาส 7 คนค่ะทางนี้สบต.จะร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนช่วยเหลือของจังหวัดอีกทั้งสบต.จะประสานความร่วมมือกับส่วนต่างๆทั้งจังหวัดกรมโยธาธิการและผังเมืองและกรมชลประทานค่ะในการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นและระยะยาวต่อไปซึ่งทางนี้นะคะภายหลังการประชุมรองนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการมอบถุงยางชีพแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3จังหวัดเพื่อไปส่งต่อถึงพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในแต่ละพื้นที่พร้อมกับจะมีการเดินทางเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมทั้งพบปะให้กำลังใจประชาชนและแจกจ่ายถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลมูโนะของจังหวัดนราธิวาสอีกด้วยค่ะ